StarInterview
เธอจะไม่ลาเลี้ยวฉันหน่อยเลยละ คนดี บังเอิญไม่เคยเจอใครน่าคุยแบบนี้ รอยยิ้มเธอเพียงครั้งเดียวทำฉันให้เลี้ยวไปมองและเผลอใจ เพียงสายตา มองฉันมามันทำให้ฉันนั้นลืมว่า
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจาก U-PRINCE นะคะ ตอน T-Rex ค่ะ
ผมคชานนทนันท์รับบทเป็น T-Rex ครับ
ชลีนาจารีรับบทเป็นใบพลูค่ะ
อาร์มวีรยุทธ์รับบทเป็นฮิมครับผม
ก็เรื่องราวความสนุกของตอน T-Rex ล่ะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวความรักที่ดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนาะแล้วก็อาจจะมีเขาเรียกได้ว่ามี
ดราม่า
ดราไม่เชิงดราม่ามีจุดเด่นที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆ ตรงที่เรื่องของเราจะมี
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ใช่ มีไดโนเสาร์เข้ามาเกี่ยวด้วยฮะ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เจ้า T-Rex เนี่ยขอเข้าบ้านนางเอก คือขอเข้าบ้านใบพลูเพื่อจะไปขุดหาฟอสซิลไดโนเสาร์เพราะเชื่อว่าตรงเนี้ยมีฟอสซิลไดโนเสาร์อยู่ แล้วเรื่องราวทุกอย่างก็เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยฮะทั้งเรื่องแบบความรักกุ๊กกิ๊กเรื่องดราม่าหรือว่าอะไรก็ตาม
ไม่เคยเจอใครน่าคุยแบบนี้
ก็ฮิมนะครับ character ก็จะเป็น นักศึกษานะครับผมเรียนแฟชั่นนะครับอยู่คณะศิลปกรรมนะครับก็จะดูแบบ นิ่งๆเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ในเรื่องฮิมก็จะเป็นแฟนกับใบพลูอยู่แล้วนะครับผมก่อนจะมีคุณซะอีกนะคุณทีเล็กซ์ นะฮะเราเป็นแฟนกันนะครับแต่ว่า ผมไปนอกใจเขานั่นแหละไปมีกิ๊กอะไรเงี้ยฮะก็เลยทำให้มันแบบความรักของเราสองคนมันเริ่มแบบระหองระแหงอะไรเงี้ยจนมีเขาเข้ามา อยู่ในชีวิตของคุณใบพลูเป็นยังไงครับ
ก็ยิ่งบวกขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือใบพลูเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าโอเคเขาจริงจังกับความรักเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่าคนนี้ก็จะมาขุดบ้านจ้างขุดทุกวันขุดแล้วขุดอีกเลยตีสนิทกับแม่เราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่ว่าเราเนี่ยรู้สึกเฟลจากคนนี้มาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอที่แบบเป็นความรักใสๆคือเขาเป็นคนที่มีแบบรักบริสุทธิ์ให้เรามากๆ แล้วก็ทำทุกอย่างได้เพื่อจะได้เห็นรอยยิ้มของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอ้ยมีเขวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวใบพลูเองเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้หญิงจ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความห้าวๆมีความแข็งแรงในตัวของเขาเหมือนกันค่ะ
สำหรับตัว T-Rex ก็จะเป็น ใช่ <laughs> ไม่ใช่สิ T-Rex ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นนักศึกษาเรียนวิทยาศาสตร์ปี2ครับ แล้วจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยนะฮะ แต่มันก็มีสาเหตุ มันมีแหละ มันมีเพื่อนอยู่แล้ว แต่มันมีสาเหตุว่าทำไม T-Rex ถึงแบบเพื่อนน้อย หรือว่าแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกับคนอื่น มันจะมีสาเหตุอยู่ในเรื่องต้องไปรอดู แล้วก็ T-Rex ชื่นชอบ ไดโนเสาร์มากๆ เรียกได้ว่าเป็นเนิร์ดด้านไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้ครับ ใช่เป็นมนุษย์ที่ประหลาดมากในเรื่องจะชอบตั้งชื่อที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์ให้กับตัวละครอื่นในเรื่องฮะ
เช่น
อย่างใบพลูนี่ทีเร็กซ์ก็จะเรียกว่าสไตลาโคซอรัส นะฮะแล้วก็เรียกฮิมว่าไทรโลไบต์ครับ
ครับ
ไทรโลไบต์ค่ะ
เจ็บปวดมากเลยครับเพราะมันคือ
เห็นหน้า
พอเห็นแล้วมันคือซากฟอสซิลแบบดึกดำบรรพ์ที่คล้ายๆรูปร่างคล้ายๆแมลงสาบโดนทุบอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบเอ้ยใจร้ายจัง
สนุกค่ะสนุกมาก
สนุกมาก
เฮ้ยทำไมกัดฟันอย่างนั้นล่ะ <laughs> แหมก็ตัวเองหลับนี่ไม่เคยเห็นหรอก
สนุกสนุกครับ ครับ
สนุกยังไงครับ
เหมือนแบบปกติอะไม่ใช่มันปกติไหม
ปกติแหละ
ไม่ปกติหรอกกล้อง
ปกติ
<laughs> ปกติเหรอ แกล้งกันตลอดฮะแกล้งกันประจำจนรู้สึกว่าแบบ เหมือนเป็นทีมเวิร์กที่ดีอะฮะพอ
แกล้งกันจะเป็นทีมเวิร์กอย่างเงี้ยเหรอ
เรา จริงๆพอเราไปทำงานด้วยกันเราจะไม่รู้สึกว่าแบบวันนี้มาทำงานหรือแบบไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหนื่อยอะเหนื่อยกับงานไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเลยครับ
หลุดหลุดอะคะ
ก็ไม่ค่อยมีก็มีแค่คชาครับที่ <laughs> คชาเขานัดกองกัน6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะพวกผมก็มากันสองคน6 โมงเช้าแต่ว่าจริงๆเขาถูกนัดกองตามเบรกเนี่ย9 โมงเขาก็มา6 โมงเช้า ทั้งๆที่เขาไม่รู้ตัวนะฮะว่าเอ้ยเอาแล้วมาทำไมทุกคนก็งงคชารีบมาไหมอะลืมครับไม่ได้ดูเบรก ก็ต้องมานอนรอที่กอง
เป็นความเคยชินเพราะว่าช่วงนั้นเป็นวันที่ถ่ายแบบติดกันหลายวันถ่าย 4 วันติดกัน
เช้าติดกัน แล้วอยู่ดีๆมีวันหนึ่งผมมา9 โมงไงเราก็แบบอ๋อสงสัย6 โมงหมดเลยมั้งเราก็เล
<laughs>
ยมา
ค่ะ
ครับผม
ถ้ายากของใบพลูนี่ต้องแบบช่วงที่แบบดราม่าคือมาบอกเลยว่ามาวันแรกพวกเราก็ร้องไห้ใส่กันก่อนแล้วดราม่าใส่กันก่อนแล้วอะไรเงี้ย ก็มันยากตรงที่แบบว่า มันโอเคมันมีเวิร์กช็อปมาก่อนหน้านั้นแหละแต่ว่ามันเป็นวันแรกอะวันแรกเรายังอาจจะยังไม่ get ตัวละครเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะเราจะมา get สักแบบวันที่สองวันที่สามมันก็จะแบบอ๋อประมาณนี้คนอื่นเล่นมาประมาณนี้เราควรเล่นประมาณไหนอะไรเงี้ยซึ่งแบบพอวันแรกมาเป็นแบบดราม่าจัดเลย มันก็แบบ เอ๊ยยากเหมือนกันนะเนี่ยต้องการการบิวที่ดีอะไรเงี้ยซึ่งแบบโอเคมันก็ผ่านไปได้วันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องรอดูอ่ะเพราะว่าถ้าให้ตัวนักแสดงมานั่งบอกเองว่าไอ้ตรงนี้น่าจิ้นน่าจิ้นผมว่ามันดูแบบ
ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเราเล่นเองเราไม่ได้สังเกตขนาดนั้น
ไม่ใช่ เราเล่นเองเราไม่ได้มานั่งดูว่าเอ้ยตรงนี้มันแบบกุ๊กกิ๊กยังไงน่ารักยังไงแต่ผมว่า คุณผู้ชมหรือแฟนๆที่นั่งดูน่าจะแบบน่าจะได้เห็นจะเป็นคนบอกได้ว่าเอ้ยตรงนี้แบบมันดูมี moment หรือมันมีอะไรผมว่าอย่างนั้นมากกว่าเจอกันในเรื่องเจอกัน
เดียวอะครับ
เจอกันประมาณ4ฉากได้
ก็ซัดหน้าเลยทีเดียว
เจอกันผมก็โดนเอาดูสิผมน่าสงสารนะผมเจอกันผมก็โดนเขาต่อยแล้วอะครับ
อื
นะ
มคุณอย่าให้รู้ว่าคุณไปทำอะไรก่อนหน้านั้น
อันนี้ก็ถือว่าเป็นซีนที่ยากเหมือนกันนะสำหรับวันนั้นเพราะว่าผมก็กลัวฮะกลัวคชาเขาจะแบบเขาเป็นคนจริงจังนะครับเวลาจะแบบทำอะไร เขาก็จริงจังแล้วก็แฟนคลับหลายคนมากที่แบบอ่านนิยายมาก่อนก็จะรู้ว่ายังไงมันก็ต้องมีฉากเนี้ยอยู่ในซีรีส์แน่ๆฉากที่แบบฮิมต้องโดนแบบทีเร็กซ์ต่อยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเขาก็ลุ้นมากเพราะว่าเขาเห็นคชาเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆอะไรเงี้ยเขาอยากรู้ว่าถ้าเกิดคชาจะลุกขึ้นมาต่อยใครสักคนจะเป็นยังไงซึ่งแบบคนดูรอติดตามมากแล้ววันนั้นมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่ผมก็ไม่ได้เจ็บตัวอะไรเนาะ
ต้องแล้วมันไม่เจ็บตัวอยู่แล้ว
คุณใส่มาเต็มมากเลยแบบ
แบบทั้งตัว
กระโดดต่อยตัวลอย
จริงๆฮะต้องรอติดตามครับผม
กระแสตอบรับดีค่ะดี <laughs> ทำไมดูเป็นมีการแบบ <laughs> ค่ะก็ดีดีมากๆเลยจริงๆดีมาตั้งแต่T-Rex ไปโผล่ใน10ทิศเอ้ยไม่ใช่10ทิศ <laughs> ทีสิท ใช่ใช่มีจิ้นทีสิทมีแบบ TT double T อะไรอย่างงี้ ก็ดีมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะก็เหมือนเป็นคลื่นต่อเนื่องมาอีกทีนึงว่าแบบเอ้ย teaser T-Rex มาต่อเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พอเหมือนกับว่า T-Rex เข้ามาอยู่ในเรื่องของตัวเองเงี้ยมีเรื่องราวของตัวเองมีตัวประกอบมีพวกเราไม่ใช่ตัวประกอบ <laughs> มีเหมือนเรื่องราวมาประกอบเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาจะยิ่งแบบเห็นความเป็น T-Rex มีเรื่องราวอะไรเงี้ยมากขึ้นเขาจะยิ่งแบบหุยกรี๊ดหนักเลยอะไรเงี้ยยิ่งแบบพี่กระชาในฉากที่แบบว่ามุงมิงอะไรเงี้ยแฟนคลับกรี๊ดหนักมาก
ก็คงสบายใจอยู่ เลยมองไป
ก็คาดหวังให้คุณผู้ชมชมแล้วสนุกครับแค่นั้นเลยฮะ ชมแล้วแบบ
ยิ้มอ่ะ
ยิ้มมีความสุขชอบผมว่าแค่นั้นก็ดีใจแล้วครับมีเพลงฮะมีเพลงประกอบซีรีส์ครับก็ เพลงนี้คชาเขียนขึ้นมาเองชื่อเพลงว่ารอยยิ้มของเธอครับ ก็น่าจะได้ฟังช่วงตอนซีรีส์ปล่อยออกมาน่าจะพร้อมๆกันครับ
รอยยิ้มเธอเพียงครั้งเดียว
นึกเนื้อไม่ใช่อะไรเนาะ ว่ายังมีฉันคนนี้เฝ้ารอรอยยิ้มของเธอ โอ้ยังคอยชื่นชมเสมอแม้เธอไม่เคยสนใจ คงอยู่เฉยไม่ไหวเธอรอยยิ้มเธอนั้นต้องหายไป อยากให้เธออุ่นใจว่าฉันยังรอยิ้มของเธอขอบคุณ
เย้ โอ้โหขนลุกเลยครับผม
คือดีมากเพราะมาก
เพราะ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 
ว่ายัง
ลอง อะไรนะ
ว่ายังมีฉันคนนี้
เฝ้ารอรอยยิ้มของเธอ
เฝ้ารอรอยยิ้มของเธอ
โอ้
นิดนึงนะเดี๋ยวเราจะร้อง ว่ายังมีฉันคนนี้เฝ้ารอรอยยิ้มของเธอแล้วเดี๋ยวไปพูจะโอ้
โอ้อ่ะโอเคได้ได้ได้
โอเคนะ หนึ่งสองสามว่ายังมีฉันคนนี้เฝ้ารอรอยยิ้มของเธอ
เออ <laughs> มันดีตรงนี้แหละ
โอเคครับ โอเค
ท่อนนี้เขียนมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ
ฉันนั้นลืมว่าหายใจ
2 ทุ่มนะฮะทางช่อง GMM 25 แล้วก็ 4 ทุ่มทาง Line TV ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับU-PRINCE ตอน T-Rex ครับผม
คชา is rap now.
One, two, my name is EI.